สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Guardian นะครับ วันนี้ครับก็จะมาอัปเดตสภาพอากาศกันเลยนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ Guardian นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันเดี๋ยวนะทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศเลยทุกคนวันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศทุกคนวันนี้ก็มา อัปเดตสภาพอากาศกันเลยทุกคนนะครับนะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีนะฮะทุกคนนะครับ สภาพอากาศวันนี้นะทุกคนนะครับก็นะครับ ตอนเช้าๆนะคะทุกคนนะครับ นี่คือตอนนี้คือเจ็ดโมงห้าสิบเก้าทุกคนนะครับจะแปดโมงเช้าแล้วนะครับ อุณหภูมินะครับก็เหลือยี่สิบสี่วันนี้นะครับก็ ก็ยังมีมวลอากาศเย็นพัดลงมาเป็นระยะ ทำให้อากาศอาจจะเย็นได้บางครั้งบางคราวนะครับ ลมนะครับวันนี้วัดได้สิบหกนะครับ มวลอากาศเย็นพัดมาเป็นครั้งคราว เราทำเรารู้สึกว่าอากาศมันค่อนข้างจะเย็นลงเรื่อยๆนั่นแหละครับ นะครับ อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงไปตามเวลานะครับ นะฮะทุกคนนะครับ อุณหภูมิกำลังจะเริ่มลดลง เป็นช่วงๆนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราไลฟ์สดกันแล้วใช่ไหมล่ะดังนั้นเราจะ สอนวิธีรับมือเลยนะทุกคนนะครับ วิธีรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้นะครับก็คือในช่วงฤดูร้อนน่ะก็ยังก็ยังตอนนี้ยังไม่หนาวนะยี่สิบสี่องศานะคุณนะ เพราะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองพฤษภาคมอุณหภูมิเขาบอกว่าจะเริ่มจะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับพอวันที่สามนะครับอุณหภูมิในกรุงเทพก็เริ่ม จะ ลงต่ำไปประมาณยี่สิบสามองศานะครับ ตอนเที่ยงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อาจจะ ได้รับลมมรสุมทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเย็นก่อน แต่พอช่วงบ่ายๆมากรุงเทพ เรา ช่วงเวลานั้นคาดว่าแดดจะไม่ออกแรงมาก ก็เลยทำให้อากาศ ทำให้อากาศในช่วงบ่ายๆถึงเย็นๆน่ะ ของวันที่สามคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงอย่างวูบวาบนะครับ ทำให้คาดว่าตอนเย็นของวันที่สามอุณหภูมิอาจจะเหลือประมาณยี่สิบกว่าๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศา นะครับ แต่พอตกกลางคืนไปนะครับอุณหภูมิก็ลดลงยี่สิบนะครับสิบเก้า สิบแปดนะครับ นะครับ หลังจากเที่ยงคืนไปอุณหภูมิก็ สิบห้าองศาลงมาแล้วนะครับ ทำให้ตอนเช้าๆของวันที่สี่เนี่ยของวันที่สี่พฤษภาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สิบสามองศานะครับ ใช่นะครับมันเย็นมากๆเลยนะครับ เย็นจนแบบว่าฝนแบบ นะทุกคนนะครับ แค่ผ่านไปสี่วันก็เริ่มเห็นผลแล้วว่าอากาศเย็นลงจริงๆนะครับ นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะนะครับ อุณหภูมิวันนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็ยังไม่หนาวมากนะทุกคนนะยังไม่หนาวเลยนะครับก็ยังก็ยังยังรู้สึกว่ามันเย็นๆนะครับมันเย็นหน่อยๆไม่ไม่แรงมากนะครับ นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้าง ค่อนข้าง ไม่มีแดดมีอากาศมีแต่แดดแต่วันนี้ วันนี้น่าจะไม่มีฝนตกมากเท่าไหร่หรอกนะ ตอนนี้คือเป็นเวลาแปดโมงสองนาทีแล้วนะครับ อุณหภูมิช่วงนี้นะครับก็ เราจะต้องหาวิธีรับมือ นะครับเพราะการรับมือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ นะครับเพราะการรับมือนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับพรุ่งวันนี้พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็เจอพายุฤดูร้อนมาก่อนนะครับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบเก้าเราจะเจอพายุฤดูร้อน นะครับ ส่วนวันที่สามสิบจะมีมวลอากาศเย็นขนาดเล็กมาก่อนแต่พอ เดือนพอตกวันที่สามพฤษภาน่ะมวลอากาศเย็นก็เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอุณหภูมิก็เลยลดลง อย่างผิดปกติ นะครับ นะครับทำอุณหภูมิหลายพื้นที่ลดลงถึงสิบองศาในตอนเช้าเลยนะครับ อันนี้คือเทียบของวันที่สามแล้วสี่นะครับ ปรากฏว่า เช้าวันที่สามอุณหภูมิกรุงเทพวัดได้ยี่สิบสามที่คือพยากรณ์มาแล้ว อุณหภูมิสูงสุดของยี่ของวันที่สามนะอยู่ที่สามสิบ แต่ตกวันที่สี่ไปเนี่ยตอนเช้านะครับหนาวมากๆนะครับตอนเช้านี่แบบโอ้โห เราจะต้องนอนในที่ที่ปิดเลยนะครับเพราะว่าตื่นถ้าเราไปสัมผัสข้างนอกนี่จะหนาวเย็นน่าดูนะครับ และพอ หลังจากนั้นอุณหและพอหลังจากสี่วันที่สี่ไปอุณหภูมิจะอุ่นขึ้น ละสักสองสามสองสามวันอุณหภูมิก็จะกลับลดลงอีกวิธีรับมือเบื้องต้นก็คือในช่วงนี้นะครับ ให้ใส่เสื้อกันหนาวไว้นะครับในช่วงที่อากาศเย็นมาเนี่ยใครรู้สึกว่าเริ่มหนาวก็ ให้ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยนะครับเพราะว่าหนาวจริงๆนะครับปีนี้หนาวแรงนะครับแล้วอากาศปั่นป่วนก็แบบอากาศปั่นป่วนเลยนะครับ แต่เดิมที่จะคาดว่าจะมาปลายเดือนนี้ ที่จะหนาวแบบโหดๆแต่ดันว่ามันจะมาพฤษภานี้เราก็ต้องเตรียมตัวกันใหญ่ต้องงานเข้าเลยล่ะแล้วประเด็นมันมาสามสิบเมษายนนะมันมา มันมาช่วงเล็กๆนะครับกรุงเทพก็ยังไม่ หนาวอะไรเยอะนะครับเพราะว่าลมในช่วง แรกมันค่อนข้างอ่อนนะครับ แต่พอวันที่สิบวันที่สองถึงสามนะมันก็ค่อนข้างแรงนะพอ วันที่สามนะมันเข้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหม และกำลังที่ค่อนข้างแรง มันเข้ามาปุ๊บ ก็บอกเลยว่าเย็นมากๆหมายว่าเย็นแบบ อุณหภูมิจะมันนั้นมันค่อนข้างจะอบอ้าวกลายเป็นว่า เมื่อมันมาถึงปุ๊บอากาศเย็นลงอย่างกระทันหันเลย นะครับร่างกายปรับตัวไม่ทันเลยนะครับ ยังไงพายุฤดูร้อนก็ยังถล่มได้นะครับพฤษภานี้นะครับเขาว่าพายุฤดูร้อนก็จะหมดไปแต่ มันจะมีอยู่ในวันที่สามสิบถึงวันที่สองพฤษภาเท่านั้น นะครับส่วนภาคอื่นจะได้รับผลกระทบในวันที่หนึ่งถึงสองนะครับ ยังไงนะครับถ้าเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นก็ ต้องปรึกษา ต้องปรึกษานะครับ คนที่ใกล้ชิดเลยนะครับ ใส่เสื้อกันหนาวให้เยอะๆใส่ถ้าจะจำเป็นในการออกไปเที่ยวก็ให้ใส่ กางเกงแบบขายาวๆหน่อยนะครับ ผมว่า อากาศจะหนาวนานมากๆนะครับและนานกว่าและนานในรอบที่สุดใน รอบหนึ่ง โลกเคยจดบันทึกมาไว้นะครับ ในการที่จะเก็บรักษา ของให้มันอยู่ได้นานๆก็คือ ใช้อย่างทนุถนอม นะครับ ของที่เป็นพลาสติกเนี้ยเมื่อโดนแดดเป็นระยะเวลานานๆมันก็จะผุพัง แม้จะหักนิดเดียวแต่มันก็หักไปแล้ว นั่นเก็บให้ให้ให้โดนแดดน้อยลงหรือไม่ก็ให้เก็บอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากแสงแดดโดยตรงนะครับ แต่ในกระจกมันสามารถลด ยู วี ได้ก็จริงแต่มัน นะครับเมื่อจะโดนไปนานๆมันก็มีปัญหาได้เช่นกันนะครับ กับระยะเวลาด้วยมันโดนกี่ชั่วโมง นะครับ พฤษภานี้นะครับจะเป็น เป็นช่วงอากาศเย็นแบบสุดเหี้ยมมากนะครับ เพราะว่ามันเย็นแบบ จู่ๆมันก็เย็นลงมาแบบวูบวาบเลยนะครับ นะครับ พอในช่วง ปลายพอในช่วงหลังๆอ่ะอากาศเริ่มเย็นลงนะ ก็จะเริ่มมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามา ซึ่งเป็นสัญญาณว่า ฤดูฝน ก็กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วด้วยเช่นกัน แต่กรมอุตุก็ยังทำเหมือนปกติเข้าฤดูฝนก็ยังวันที่สิบห้าเหมือนเดิมนะ ดังนั้นเราจะต้องรับมือต่อไปยาวๆ รับมือกับอากาศปั่นป่วนในรอบ หนึ่งพัน ปี นะครับ นะครับ อากาศปั่นป่วนนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์อาจจะมีรอยร้าวเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรอกนะครับ ยังไงเมื่อทำตกปุ๊บมันก็จะมีปัญหาได้เช่นกันนะ ไงเมื่อทำตกหล่นมันก็อาจจะมีรอยร้าวได้นะครับ เหมือนกับว่ามันตกสูงแค่ไหนโทรศัพท์เครื่องแต่ละเครื่องมันก็มีความทนไม่เท่ากัน นะครับ ถ้าเราทำตกจากที่สูงมากๆนะ มันอาจจะ อาจจะทำให้มันพังเลยก็ได้นะครับ ยังไงนะครับ ทุกคนจะต้องระวังเรื่องการทำโทรศัพท์ตกนะครับ นะครับ ถ้ามันตกลง ถ้ามันตกตรงบริเวณหน้าจอเนี่ย มันก็อาจจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันตกลง ถ้ามันตกลงหน้าจอ หน้าจอมีโอกาสแตกเร็ว แต่ถ้ามันตก ในผืนหลังที่เป็นแบตเตอรี่มันรองรับอยู่เนี่ย หน้าจออาจจะ ได้รับผลกระทบน้อยกว่านั่นเองนะครับ ตอนนี้คือ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า ตอนนี้แปดโมงแล้วนะครับ วันนี้จะไลฟ์สด สิบสี่ นาที ในการรับมือกับอากาศสุดป่วนนะครับ อากาศหนาวเย็นที่สุดในรอบ ในรอบสหัสวรรษนะครับ ลองลองย้อนรอยดูนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด เกิดขึ้นเกิดตอนไหนนะ เออ ภูมิสูงสุดกี่องศา เราจะมาวัดเป็นข้อมูลให้เป็นตัวชี้วัดกันนะครับ และต้องขอบอกเลยว่าในช่วงพฤษภานะ จะเป็นช่วงฤดูฝน ในบางครั้งลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเข้ามานะครับ แล้วเวลานั้นเมื่อลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาจะกับมวลอากาศเย็น จะทำให้เกิดเรื่องการกระทบกระทั่งกันของอากาศ ทำให้เกิดฝนตกมากผิดปกติในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว หรือจะเรียกว่าร่องมรสุมเลยก็ได้นะครับ ปีนี้จะค่อนข้าง หนาวเย็นกว่าปีที่ผ่านมาเยอะนะครับ เพราะว่ามันหนาวตั้งแต่ต้นพฤษภา ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะครับ หมายความว่าปี สองพันยี่สิบหก หรือปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็อาจจะเจอเย็นทั้งปีนะ หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงได้ ก็ มีก็มีประเด็นเช่นกันนะครับ ในบางครั้งอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ให้ดูให้เป็นตัวอย่างความรู้ที่ทางคุณพอใจเท่านั้นนะครับ เพราะกว่าจะพยากรณ์ระยะสามปีได้นั้นมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากดังนั้นเราจะต้องใส่ใจนิดนึงนะครับกับอากาศนะครับ นะฮะทุกคนนะครับใส่ใจกับสภาพอากาศหน่อยๆนึงนะเพราะว่าอากาศ ตอนนี้นะครับช่วงก่อนช่วงก่อนนะอากาศก็จะมีหนาวแทรกไปเป็นระยะ นะครับ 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 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ยังอุณหภูมิมีอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาเลยนะ นะครับ นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นราบอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดแต่ต่ำสุดก็คือสิบเก้านะครับ ถ้าบนเขาใหญ่ก็ประมาณสิบห้านะครับสิบสี่ประมาณนี้ เพราะอุณหภูมิกรุงเทพวัดได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมล่ะแล้วภาคเหนือจะต้องหนาวกันแล้วบางหนาวหนาวกันแล้วหน่อยๆนึงนะ แต่ยังไงนะครับ มวลอากาศเย็น กำลังจะมาเรื่อยๆมันก็ค่อยคืบคลานเข้ามานะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากเป็นกำลังใจกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ Guardian นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไปใหม่ของเลยขอบคุณครับ เราจะต้องตรวจจับอุณหภูมิเป็นรายวันนะครับเพื่อจะได้จะรู้ข้อมูลได้อย่างชัดเจนนะครับ เราจะต้องทำพยากรณ์อากาศ ยาวต่อไปนะครับเราจะทำเป็นรูปสัญลักษณ์หรือไม่ก็ทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะเพื่อเป็นการเขียนย่อนะครับเขียนย่อความว่าในแต่ละเรื่องมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ นะฮะทุกคนนะครับอาจจะเลยสิบสี่นาทีไปเล็กน้อยก็จริงแต่ก็ ก็ไม่ได้เลยมากนะทุกคนนะครับเลยไปแค่สามสิบวินาทีเองนะ คลิปสูงสุดคือสิบห้านาที ตอนนี้นะทุกคนนะครับ ลมในห้องนี้ก็ อยู่ใกล้ๆโคตรแรงจะอยู่ ห่างๆมาเนี่ย ลมเหมือนไม่แรงเลยนะ เออ อากาศช่วงนี้นะครับก็ค่อนข้างสนับสนุนเลยนะทุกคนนะครับ สนับสนุนอากาศในช่วงบ้านเรานะครับ อากาศค่อนข้างมีแดดเลยนะทุกคนนะครับอันนี้มันก็น่าจะไม่เกิดพายุฤดูร้อนหรอกใช่ไหมล่ะขอบคุณครับ